เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีกรอบชิงชนะเลิศระหว่างสาวไทยเราพบกับทีมชาติเวียดนามที่มีทั้งสี่ทีที่มีทั้งตู้เย็นขนกันมาแบบเต็มกำลังเต็มความจุและเรียกว่าสาวไทยเราก็ยังโชว์ความเป็นพี่ใหญ่สอนเชิงตู้เย็นแบบอำมหิตกันเลยทีเดียวซึ่งเกมนี้โค้ชเนี่ยจัดหนักจัดเต็มผู้เล่นตัวจริงนะโดยตัวเซตครับนำมาโดยพรพันธ์เกิดปราดส่วนตำแหน่งหัวเสาก็เป็นน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศครับบอลเร็วก็เป็นทัดดาวบีหลังก็เป็นพิมพิชยาครับหัวเสาอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นอัจราพรคงยศและก็ตำแหน่งบอลเร็วอีกคนนึงก็เป็นหัตถยาบำรุงสุขซึ่งเราจะหนักจะเต็มนะมาด้วยการเริ่มต้นหน้าบล็อกสามคนเลยอยากที่จะจับบล็อกตู้เย็นเอาให้อยู่โดยเริ่มต้นมาในเซตแรกครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นฝั่งเวียดนามที่ออกสตาร์ทได้ดีกว่าสาวไทยเรานะครับพลิกขึ้นนำได้หลายต่อหลายช็อตเลยโดยช่วงระหว่าง หนึ่งถึงสอง แต้มสาวไทยเราก็ยังแบบต้านฝั่งเวียดนามเอาไว้ได้นะครับแต่พอแต้มสาม สี่ ห้าเนี่ยกลายเป็นเวียดนามที่ทำแต้มโดยตู้เย็นทำแต้มโดยสี่ทีแล้วกดจุกๆตีแบบโหดยับยับตีแรงมากนะครับตีแต่ละจังหวะเนี่ยก็เป็นการยากที่สาวไทยเราจะ defense ขึ้นมาได้เหมือนกันจังหวะตีของตู้เย็นเนี่ยเขากระโดดสูงแล้วผ่านบล็อกเราไปหมดเลยขึ้นนำเราไปเก้าต่อห้าคะแนนก็เรียกว่าเหลือจะเชื่อเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องของประสบการณ์เรื่องของวิธีการเล่นโดยเฉพาะบอลเร็วเนี่ยถือว่ามีความแตกต่างกันชัดเจนหัวเสาเนี่ยความหนักอาจจะไม่เท่ากับฝั่งตู้เย็นแต่เราก็มีความคมความเด็ดขาดจากพิมพิชยานะครับตีแต่ละจังหวะเนี่ยก็แรงเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าฝั่งของเวียดนามนั้นจะเอาตู้เย็นกับสีทีมาเล่นตำแหน่งยืนบล็อกหน้าคู่นะเพื่อที่จะตามบล็อกพิมพิชยาแต่สุดท้ายเนี่ยเอาไม่อยู่เอาไม่ลงจนเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับสาวในเราเริ่มที่จะไล่จี้แต้มขึ้นมาครับจากห่างสามแต้มสี่แต้มเนี่ยกลายเป็นว่าเหลือช่องว่างเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นและแนวทางรูปเกมการเล่นของเราก็เป็นหัวเสาอย่างพิมพิชยาครับต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีร่างทองของแท้ของจริงเวียดนามเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับตีแต่ละจังหวะ defense ขึ้นมาแทบไม่ได้เพราะคมเหลือเกินกับจังหวะการขึ้นตีซึ่งเล่นกันจนถึงช่วงท้ายเซตที่หนึ่งครับก็เป็นรูปเกมของสาวในเรานะที่เริ่มจับทางจับจังหวะของตู้เย็นได้จับการเซตของเวียดนามได้แล้วกลายเป็นว่าเราพลิกขึ้นนำทันทีครับยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบคะแนนแต่ว่าในช่วงท้ายกว่านั้นอีกครับกลายเป็นฝั่งของเวียดนามที่มาได้ลูกงึดและก็มาได้ลูกหนักจากตู้เย็นตู้เย็นเนี่ยตีหนักจริงๆนะครับตีจนบล็อกของอัชราพรเนี่ยทะลุไปเลยนะยืนสองคนแล้วมันติดมือครับแต่สุดท้ายก็ยังเป็นตู้เย็นที่ตีฝ่าบล็อกไปได้และเอาชนะเราไปในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนนโอ้โหเป็นเซตที่น่าเสียดายมากๆนะครับกับการเล่นของไทยเราถามว่าเซตนี้เนี่ยเราโดดเด่นตรงไหนบ้างก็เป็นในส่วนของเกมรุกที่เด็ดขาดกับบอลแรกที่เราทำได้ดีแต่เกม defense เนี่ยยัง defense จังหวะการโจมตีของตู้เย็นไม่ได้นะครับเวียดนามก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันแต่เขาเนี่ยเกมรุกจะพึ่งตู้เย็นและก็เด็ดขาดมากกว่าเราส่วนในเซตที่สองครับต่อเนื่องกันเลยเซตนี้โค้ชถือว่าแก้เกมมาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มากๆนะครับเล่นเอาตู้เย็นเนี่ยเสียความมั่นใจเสียขวัญกันไปเลยเพราะตีละจังหวะติดบล็อกตีละจังหวะโดนสาวไทยเรา defense แตกต่างกับเซตแรกโดยสิ้นเชิงนะครับเซตแรกเนี่ยตู้เย็นเงือดทีไรก็ลงกันทุกทีลงกันทุกช็อตแต่ว่าเหมือนโค้ชเนี่ยมีการแก้เกมการยืนตำแหน่งของสาวไทยเราว่าตู้เย็นเนี่ยส่วนใหญ่จะตีมาตำแหน่งไหนซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับในช่วงเซตที่สองนั้นสาวไทยเราออกนำก่อนแบบห่างยับเลยถึงขั้นหกคะแนนแล้วสภาพทีมของเวียดนามเนี่ยไม่ว่าจะชุดไหนหรือว่าก่อนหน้านี้หนึ่งปีสองปีย้อนหลังไปเนี่ยเขาก็มักจะเสียความมั่นใจเมื่อตู้เย็นนั้นเล่นไม่ออกโดยก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับเกมนี้เนี่ยเซตที่สองตู้เย็นตีติดบล็อกสาวไทยเราเยอะมากนะครับประกอบกับเราก็มีวิธีการเล่นหลากหลายไม่ว่าจะเป็นบอลหัวเสาของพีพิชยาหรือว่าน้องเฟิร์นเนี่ยโอ้โหก็สร้างความปั่นป่วนได้เยอะเลยทีเดียว defense บอลกันเนี่ยไม่ได้เลยรวมถึงบอลเสิร์ฟของเราครับเซตนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับน้องเฟิร์นเสิร์ฟไปแต่ละจังหวะเนี่ยสร้างปัญหาให้กับบอลแรกของเวียดนามได้เป็นอย่างดีโดยในช่วงท้ายของเซตนี้ครับก็มีชุลมุนกันอยู่นิดนึงเนื่องจากการ challenge เนี่ยมุมภาพมุมกล้องมันเห็นไม่ชัดแต่สุดท้ายก็เป็นแต้มของสาวเราเป็นแต้มสำคัญมากและก็เป็นจุดเปลี่ยนในเกมนี้เลยนะครับเป็นแต้มเราขึ้นนำยี่สิบสองคะแนนหลังจากนั้นความมั่นใจมันเทมาทางฝั่งเราหมดโมเมนตัมมันเทมาหมดกลายเป็นว่าสาวเราก็ปิดเซตไปแบบสวยงามยี่สิบห้าต่อสิบเก้าคะแนนเซตนี้เนี่ยเรามาทุกรูปแบบเลยนะครับบอลหัวเสาก็มาบอลเสิร์ฟก็มาบอลเร็วก็มาต่อเนื่องกันเลยกับเซตที่สามครับก็ยังต้องบอกว่าเซตนี้เนี่ยสาวในเราแก้เกมมาดีเหมือนเดิมตั้งแต่เซตก่อนหน้านี้แล้วพอมาเริ่มเซตที่สามเนี่ยจับตู้เย็นแบบอยู่หมัดเลยนะครับเกมรุกของเราไม่น่าห่วงเพราะมันเด็ดขาดทุกคนแต่ว่าเกม defense นี่แหละที่เราต้องเสริมมากๆซึ่งเราก็สามารถเสริมได้ดีด้วยส่วนเกมรุกฝั่งเวียดนามนั้นค่อนข้างที่จะพึ่งตู้เย็นฝ่ายเดียวนะครับแล้วรูปแบบการตีตู้เย็นตีหนักตีแรงอย่างเดียวครับไม่ได้มีปรับตัวนะเหมือนเล่นกับอินโดเล่นกับฟิลิปปินส์แต่อย่าลืมครับว่านี่คือสาวไทยเราที่ผ่านเวทีระดับโลกมาแล้วตีแรงกว่าตู้เย็นเก่งกว่าตู้เย็นเราก็ผ่านมาแล้วซึ่งก็มีการ scout แหละถึงแม้ว่าเซตแรกนั้นตู้เย็นอาจจะโดดเด่นเหมือนเราเองก็ล่อให้ตายใจก่อนสุดท้ายเนี่ยไล่ตามบล็อกหน้าเน็ตไล่ตามบล็อกหัวเสาจนตู้เย็นนั้นหัวเสียอาการออกนะครับถึงกับแทบจะร้องไห้กันเลยทีเดียวเพราะตียังไงก็ไม่ผ่านบล็อกสาวไทยเราโดยก็ไม่ใช่เป็นแค่ตู้เย็นเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีสี่ทีที่ดูเหมือนหมดความมั่นใจด้วยรูปเกมของเวียดนามเองก็กระจุยกระจายกันไปหมดส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งของสาวไทยเราโอ้โหเป็นแมตช์ที่เรียกความมั่นใจได้ดีเลยทีเดียวก่อนที่จะแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับหลายต่อหลายคนโชว์ความร้อนแรงนะโดยเฉพาะน้องเฟิร์นเนี่ยตบเวียดนามยับเลยนะครับจังหวะตีก็ตีได้จังหวะหยอดจังหวะเสิร์ฟก็ทำได้ส่วนพรพันธ์เองครับยังถือว่ารักษามาตรฐานของตัวเองสูงมากนะครับเรียกว่าทั้งบล็อกทั้งเซตทั้งหลอกหรือแม้แต่ทัดดาวนะครับที่ยังโชว์ความร้อนแรงโชว์ความแข็งแกร่งกับการเล่นบอลเร็วไม่ต้องห่วงเลยครับกับบอลเร็วทัดดาวเนี่ยเซตมายังไงก็ตีอย่างนั้นแต่ว่าหลังจากที่ฟอร์มของเราร้อนแรงมาในช่วงต้นของเซตที่สามครับกลายเป็นว่าเกิดเหตุอะไรไม่รู้นะครับสาวไทยเราอยู่ดีๆช็อกกันไปดื้อๆทั้งทีมเลยครับและก็เป็นฝั่งเวียดนามที่เรียกโมเมนตัมกลับมาได้อันนี้เนี่ยก็ไม่รู้เป็นปัญหาอะไรเหมือนกันนะครับคือเกมรุกของเราก็ยังเฉียบขาดเหมือนเดิมแต่เหมือนฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาปรับจังหวะในการโจมตีมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ ตู้เย็นอย่างที่ผมบอกไปเลยหมดสภาพไปแล้วนะครับตียังไงก็ติดบล็อกตียังไงก็ออกแต่ว่าการแก้เกมของเวียดนามเองใช้การเซตที่ slow มากกว่าเดิมนะครับคือเซตแบบยื้อๆไว้แล้วให้บล็อกของเราเนี่ยขึ้นก่อนตู้เย็นค่อยขึ้นตีตามมันก็เลยทำให้จังหวะเนี่ยไม่ลงล็อกกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มที่จะจับบล็อกตู้เย็นไม่ได้คืออันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับการแก้เกมของเวียดนามด้วยนะครับที่แก้เกมแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรานำอยู่ สามสี่ คะแนนรูปเกมก็ไม่ได้แพ้เลยครับแต่มาเสียอยู่จุดเดียวก็คือจุดเปลี่ยนในเรื่องของการโจมตีประกอบกับเวียดนามเนี่ยพอเห็นตู้เย็นตีไม่ได้เขาก็เสริมบอลเร็วมานะครับแล้วการเซตที่หลากหลายมันทำให้หน้าบล็อกของเราหลงตามเหมือนกันสุดท้ายครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าฝั่งของเวียดนามเนี่ยจะมาไล่แต้มแล้วก็พลิกแซงเราได้สำเร็จจากที่เรานำอยู่ สามสี่ คะแนนถึงแม้ว่ารูปเกมโค้ชเนี่ยจะแก้เกมรวมถึงเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพื่อที่จะสร้างรูปเกมใหม่ในการเล่นกับเวียดนามในช่วงท้ายของเซตที่สามแต่ก็ไม่ทันเวียดนามก็นำเราห่างสามคะแนนและเอาชนะเราไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด มันเป็นการชนะที่เหลือจะเชื่อมากๆนะครับถ้ามองกันในช่วงต้นเซตเนี่ยเราดูเหนือกว่าแทบจะทุกอย่างความมั่นใจดีกว่าโมเมนตัมก็ดีกว่าเป็นอย่างมากแต่กลายเป็นว่ากลางเซตเราแพ้เวียดนามช่วงท้ายเซตเราก็มาแพ้เขาอีกซึ่งก็เลยทำให้เวียดนามขึ้นนำเราสองต่อหนึ่งเซตโดยต่อเนื่องกันเลยกับเซตที่สี่ครับเซตนี้เนี่ยรูปเกมของสาวเราเนี่ยมาแบบโหดมาแบบอำมหิตนะครับเพราะขึ้นนำก่อนห้าต่อหนึ่งคะแนนคือมันน่าเสียดายตั้งแต่เซตที่สามแล้วครับที่เราไม่สามารถปิดเกมปิด job ได้ทั้งที่โมเมนตัมช่วงแรกเนี่ยเหนือกว่าชัดเจนดูดีกว่าชัดเจนเริ่มเซตสี่มาโค้ชดอสเองติวเข้มเลยครับแพ้ไม่ได้ห้ามแพ้เด็ดขาดแล้วรูปเกมเราก็ต้องมีทรงมากกว่านี้ซึ่งก็เลยทำให้เกมรุกของเราเนี่ยโอ้โหโหมาแบบพายุเลยครับบอลเร็วก็เล่นกันหลายช็อตบอลหัวเสาก็เล่นกันหลายช็อตในเซตที่สี่เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งบอลเร็วพอสมควรนะครับถอดทัดดาวออกส่งหัตถยาลงมาและก็มีการปรับรูปแบบการเล่นนะครับช่วงต้นเซตเนี่ยเราจะใช้บอลเร็วในการโจมตีแต่ว่าช่วงกลางเซตและก็ท้ายเซตเราจะใช้บอลหัวเสาของพิมพิชยาผมชอบมากกับจังหวะโหมมาตีนะครับเป็นจังหวะโหมที่ดูน่ากลัวดูอันตรายพอเล่นแบบมีความมั่นใจครับได้โอกาสโจมตีแล้วเราก็ทำได้เนี่ยมันทำให้ confidence มันสูงขึ้นและก็โมเมนตัมมันสูงขึ้นตามไปด้วยบวกกับบรรยากาศกองเชียร์ครับที่ชาวไทยเรามาเชียร์เต็มขอบสนามสาวไทยเราก็เลยทำแต้มทิ้งห่างเวียดนามไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ คะแนนซึ่งตอนนั้นที่พึ่งของเวียดนามเนี่ยมีเพียงแค่ตู้เย็นฝ่ายเดียวนะครับคือเราไม่ต้องอะไรมากถ้าเกิด defense บอลตู้เย็นได้โอกาสที่เราจะชนะมันมีสูงโดยตู้เย็นไม่ได้มีจังหวะตีหยอดเลยนะครับคือเขาเน้นหนักเน้นแรงอย่างเดียวแต่เราก็มีตัวหนักเหมือนกันนะครับก็คือศศิภาพรในช่วงท้ายของเซตที่สี่นั้นก็ลงมาเป็นตัวเสริมกำลังและก็ตัดกำลังตู้เย็นด้วยแล้วก็สุดท้ายครับในเซตที่สี่นั้นสาวไทยเรายังแรงยังแกร่งพอเอาชนะเวียดนามไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คะแนนจุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ศศิภาพรนะพอลงมาแล้วเนี่ยเสิร์ฟ ace ได้ตีหัวเสาได้เรียกความมั่นใจเรียกโมเมนตัมให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีก็เลยทำให้ในเซตห้าครับโค้ชดอสยังเลือกใช้ศศิภาพรลงสนามเป็นตัวจริงเพื่อที่จะมาเจอกับตู้เย็นโดยเฉพาะ หนักมาใช่ไหมเราก็มีลูกหนักเช่นเดียวกันโดยประเดิมแต้มแรกเนี่ยด้วยการบล็อกตู้เย็นซัดเลยและก็แน่นอนว่าเซตนี้เนี่ยเราเริ่มที่จะมีความนิ่งมากกว่านะครับโดยเรื่องของประสบการณ์โดยเรื่องของความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านแล้วหัวเสาของเราทั้งสองฝั่งเนี่ยตีได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทำให้เวียดนามก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะไปตามบล็อกฝั่งไหนกันแน่โดยจุดเปลี่ยนของเซตที่ห้าครับผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ตู้เย็นนั้นตีเบิ้ลสองครั้งแล้วไม่ได้แต้มติดเกม defense ของสาวไทยเราครับก็เลยเป็นเหตุผลให้เสียความมั่นใจโดยเฉพาะแต้มแลนรี่กันนานๆเนี่ยอันนั้นเราได้แต้มเนี่ยกลายเป็นโมเมนตัมของเรามาแบบเต็มเปี่ยมแล้วประกอบกับเรามีเกมบล็อกของทัดดาวเรามีเกมตีหัวเสาจนเป็นฝ่ายสาวไทยเราครับที่พลิกชนะเวียดนามแบบหืดขึ้นคอนะต้องใช้คำว่าหืดขึ้นคอเลยเพราะกว่าจะได้แต่ละแต้มในเซตที่ห้าเนี่ยเวียดนามก็เหนียวเหมือนกันนะครับแต่ด้วยประสบการณ์และความสามารถของสาวไทยเราอย่างหัวเสาพิพิชยาเนี่ยก็สร้างความแตกต่างได้ถือว่าชัดเจนเลยก็สามารถเอาชนะไปได้ในเซตที่ห้าคว้าสิบห้าแต้มแรกก่อนนะครับส่งผลให้เราคว้าแชมป์ซีวีลีกในเลกที่หนึ่งด้วยการเอาชนะเวียดนามไปสามต่อสองเซตก็เป็นการลงหักของเวียดนามอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องมาต่อกันกับซีวีลีกเลกที่สองนะดูสิว่าเวียดนามจะมีการแก้เกมกันยังไงแต่ผมเชื่อว่าสาวในเราน่าจะรักษาโมเมนตัมรักษามาตรฐานได้ส่วนคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย